สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 เมษายน 2564 นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่า 24 ชั่วโมงข้างหน้าลักษณะอากาศสิเป็นอย่างไรนะครับเริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงตีหนึ่งของมื้อนี้นะครับก็พบว่ามีตัวแปรที่สำคัญตัวที่1ก็คือตัวความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่อยู่บริเวณทางด้านของฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับแถวๆทางด้านของ ฝั่งอันดามันนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือลักษณะของลมทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับทางด้านของประเทศไทยนะครับรวมไปถึง ทางด้านอีสานตอนบนน้ำนะครับในช่วงของมื้อนี้ จังซี่ก็เฮ็ดให้ทางด้านของอีสานตอนบนก็ยังคงมีความชื้นที่เข้ามาปกคลุมได้เป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าในตอนเช้าที่ผ่านมานะครับก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางด้านของประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะทางด้านของอีสานตอนบนนะครับมีลักษณะของสีขาวนะครับที่ปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนถือว่าเกือบทั้งเบิดนะครับเกือบเบิดนะครับเกือบเบิดพื้นที่เลยก็คือ เป็นลักษณะของเมฆที่เคลื่อนเข้ามาเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่สิเป็นลักษณะเมฆที่มีฐานสูงนะครับเป็นเมฆสั้นสูงนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับในช่วงของมื้อนี้นะครับก็พบว่าส่วนใหญ่กลุ่มฝนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของ จังหวัดนะครับมหาสารคามนะครับมหาสารคามรวมไปถึงทางด้านของ ขอนแก่นในบางพื้นที่นะครับแต่ว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มฝนที่บ่ได้หนักนะครับเป็นฝนเบาๆนะครับที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วในตอนเช้าของมื้อนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทางของเรดาร์สกลนครนะครับก็ถือว่า กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยบ่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับต้องบอกว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในประเทศไทยยังบ่มีเกิดขึ้นนะครับ เบิ่งการพยากรณ์อุณหภูมินะครับในช่วงของมื้อนี้นะครับก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนอยู่นะครับสังเกตได้จากอุณหภูมิสูงสุดนะครับของมื้ออยู่ในช่วง 37 จนฮอด 39 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24 จนฮอด 27 องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับหลักการที่สำคัญเลยก็คือในมื้อนี้ก็ยังคงมีฝนที่เกิดขึ้นได้นะครับร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็สิเป็นทั้ง ตอนล่างของภาคอีสานนะครับแล้วก็ทางด้านของตอนบนเองก็สิมีบ่ว่าสิเป็นมหาสารคามนะครับที่เกิดขึ้นแล้วนะครับขอนแก่นหรือแม้แต่ชัยภูมินั่นเองนะครับแล้วก็มื้อนี้อาจสิมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนการพยากรณ์อุณหภูมินะครับในรายจังหวัดนะครับก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิมีอุณหภูมิสูงอยู่นะครับโดยเฉพาะเน้นไปทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดเลยชัยภูมินะครับขอนแก่นนะครับมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 39 องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่า ฮ้อนหลายเลยทีเดียวนะครับในช่วงของมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งการสะสมของฝุ่นละอองนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของมื้อนี้นะครับ ลงไปถึงอีก 7 มื้อนะครับก็พบว่าในช่วงมื้อนี้นะครับมีการสะสมหลายสุดนะครับแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยสิมีการสะสมที่น้อยลงน้อยลงนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 4 จนฮอดวันที่ 6 นะครับซึ่งคาดว่าสิมี ลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับไปเบิ่งประกาศเตือนของทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงของมื้อนี้นะครับ อาจสิมีฝนร้อยละ 20นะครับแต่ว่าให้เฝ้าระวังในช่วงวันที่ 3 นะครับก็คือมื้ออื่นเป็นต้นไปจนฮอดวันที่ 6นะวันที่ 6 นะครับโดยแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับช่วงแรกนะครับ3ถึง4นะครับ ช่วงฝั่งตะวันตกของทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับว่าสิเป็นขอนแก่นชัยภูมิอุดร นะครับหนองคายบึงกาฬกาฬสินธุ์สกลนครพนมหนองบัวลำภูมหาสารคามนะครับแล้วก็จังหวัดเลยถือว่ามีฝนที่เกิดขึ้นแบบทั่วถึงนะครับส่วนวันที่ 5 จนฮอดวันที่ 6 เป็นต้นไปการกระจายของฝนสิน้อยลงนะครับแต่ว่ายังคงมีผลกระทบในเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำภูอุดรธานีมหาสารคามและก็จังหวัดเลยนั่นเองนะครับนี่ก็คือประกาศเตือนนะครับในอีก 1 สัปดาห์นะครับ ครับการสรุปพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงสำหรับในมื้อนี้นะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะมีลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกประกาศเตือนนะครับในช่วงวันที่ 3 จนฮอดวันที่ 6 นะครับอาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงนะครับสำหรับใน คลิปเช้านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน